พี่ ลูกค้าฝากถามมาว่าทำไมบางร้านกระป๋องแป้งถึงไม่รับซื้อครับ
ไม่บอก หยอกหยอกหยอกกระป๋องแป้งเนี่ยมันเป็นพลาสติกประเภท HDPE เบอร์ 2 แต่ทีนี้เงื่อนไขในการซื้อของโรงโม่อะมันจะมีเงื่อนไขแบบนี้ ถ้าเป็นพลาสติกเบอร์ 2 เนี่ยมันจะมีอีก2แบบคือเป็นตัวลอยกับเป็นตัวจม โดยปกติแล้วโรงโม่เนี่ยเขาจะชอบซื้อพลาสติกที่เป็นตัวลอยกัน ทีนี้เดี๋ยววันนี้ก็จะมา test ดูว่าตัวลอยมันลอยกันยังไง ก่อนอื่นไปดูอุปกรณ์ที่ใช้กันก่อนว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแรกที่คุณจะต้องมี คัตเตอร์ และสิ่งที่2อะไรก็ได้ที่มันมองเห็น เดี๋ยวเราไปใส่น้ำสะอาดกันสำหรับน้ำที่ใช้ test นะครับขอเป็นน้ำสะอาดหรือถ้าเกิดท่านใดรวยมากก็ซัดน้ำแร่เข้าไปได้เลย กระบวนการสุดท้ายคุณจัดการตัดไอ้ตัวกระป๋องแป้งตัดเลย ตัดให้มันเป็นแผ่นเล็กๆ แบบนี้ก็ลองไปลอยน้ำดู เนื้อแรกนะใส่ลงไปกับเนื้อที่2นะครับคุณทำการใส่ลงไปให้เรียบร้อย จากนั้นก็เอานิ้วนะครับกดเศษพลาสติกลงไปใต้น้ำแบบนี้นะแล้วก็ลองดูว่าเขาลอยขึ้นมาหรือไม่นะครับถ้าเขาลอยขึ้นมานะครับผมก็จะสามารถขายได้นะครับอันนี้เป็นวิธีการ test ดูเนาะเห็นไหมมันจะมีตัวลอยแล้วก็จะมีพลาสติกที่จมอยู่ตรงใต้ก้นตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการ test ในส่วนของเนื้อกระป๋องแป้งนะครับ เสร็จแล้วดื่มได้เลย